เราได้ทำเลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ สำหรับ street art ซึ่งมันจะไม่ได้เรียกว่า street art แล้วมันเรียก mural art ก็คืองานใหญ่ๆที่แบบเน้นแบบ Impact ออกมาอะไรเงี้ยมันต้องต่อสู้กับเวลามากกว่าเดิม ซึ่งมันก็คือภาพแรกที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ว่าเราวาดรูปในหลวงเราก็ต้องโยงไปอยู่แล้วว่าเราเป็นสลิม <laughs> อะไรเงี้ย เราเป็นขวาสุดขวาจัดอะไรเงี้ย
คือเราจะเทิดทูนหรือศรัทธาเนี่ยมันเป็นสิทธิของเรา แต่ณตอนนี้ สังเกตได้ว่าคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะจะเหมือนกับเป็นเป้าถูกโจมตี
มันเหมือน มันไม่ค่อยมีความสุข ที่จะใช้ชีวิตกันแล้วอะ เราคิดว่าสิ่งที่เราทำอะเราวาดรูปอะ มันคือการสร้างสรรค์ใช่ไหม มันมีความงามของมันอยู่แล้วอะไม่ว่าจะคิดยังไง มันไม่ควรจะ เป็นแบบเนี้ย มันมีช่วงนึงแหละที่มีผลต่อจิตใจเหมือนกันขนาดคนในทีมบางทีมันยังไม่ค่อยรับรู้เรื่องของเราเลยเว้ยอะไรเงี้ย ว่าเราแบบแบกอะไรไว้อะไรเงี้ย คราวนี้ เราจะอยู่กันยังไงมันก็อยู่กันยาก